สวัสดีทุกคน วันนี้เพกต้ามาทำบุญอยู่ที่ บางเลน เป็นมูลนิธิ ที่สงเคราะห์ สัตว์พิการ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องหมาเพกต้ารักน้องหมา เพราะว่าเคยเลี้ยงพี่ลักกี้กับน้องคิตตี้ วันนี้ก็เลยชวนกันมาสถานที่นี้เพื่อเรามาทำบุญกันเนาะพาดูรอบๆ แต่ว่าโซนสัตว์ที่ พิการมากๆอะไรเงี้ยพี่จ้าไม่ขอเผยแพร่นะ เพราะว่า รู้สึกแบบบางคนชอบหมาเราเห็นแล้วสลดใจพี่ก็ข้ามไปเลยเนาะ เขาก็จะมีโซนนะเนี่ยเป็นโซนแบบ โล่งๆโล่งๆหมาเยอะมาก พากันมาทำบุญเด้ออยู่แค่นครปฐมบางเลนเอง อยู่ติดปทุมธานี ให้แนะนำมาดูกันที่เข้ามาดูแล้วเนี่ย เราก็ได้เห็นว่าเรายังมีสถานที่เอาไว้ทำทานทำบุญได้นะหมาเยอะแยะ อันนี้โซนทั่วไปนะแต่จริงๆแล้วอะข้างในมีโหเยอะแยะเลย ชวนมาทำบุญชวนมาทำบุญมูลนิธิสงเคราะห์สัตว์พิการอยู่อำเภอบางเลนนะจ๊ะ กด GPS มาเลยนะ เขาทำดีนะเขาจะทำเป็น ทางลอยอะลอย แล้วข้างล่างก็จะเป็นน้องหมา เราก็จะมองเห็นน้องหมา อันนี้เป็นโซนที่น้องหมาเดินได้นะ แต่เมื่อกี้เพียกต้าไปโซนหมาพิการมาไม่อยาก ให้เห็นอะไรเท่าไหร่ ขนาดเพียกต้ายังรู้สึกสงสารน้องเขาเลย เขามีรถบริการด้วยนะนี่ดู
ข้างหลังข้างหลังหลัง นี่คนแรกแบบมือนะน้องเอ็กซ์น้องเอ็กซ์น้องเอ็กซ์ไหนพี่เอ็กซ์อยู่ไหน กำลังขับอยู่
เออหมาที่นี่หน้าตาแปลกๆนะ
ถนนก็มาถนนก็มาแล้วนะถนนก็มาแล้วนี่ เรานั่งรถนะซิ่งเข้ามาเลยไอ้มีรถผ่านด้วยครับ
นี่มีรถบริการด้วยเป็นรถกอล์ฟ มีเป็ดด้วยระหว่างทาง เป็ดน้อย น่ารักไหม น่ารักจังเลย
อ้างละดูน้องแมวน้องหมากันครับข้างหลังนะใน ไหนดูสิดูสิดูสิข้างหลังหลัง นี่คนแรกแบบมือนะน้องเอ็กซ์น้องเอ็กซ์น้องเอ็กซ์ไหนพี่เอ็กซ์อยู่ไหน กำลังขับอยู่
เออหมาที่นี่หน้าตาแปลกๆนะ
นี่ถนนก็มาถนนเข้ามาแล้วถนนเข้ามาแล้วนี่มาเรานั่งรถนะซิ่งเข้ามาเลยนี่มีรถผ่านด้วยครับเข้ามาที่ มูลนิธิ มูลนิธิไปแล้วแล้ว
ตามหาบัว
กี่กิโลครับกี่กิโล ที่สถานที่กำลังก่อสร้างอยู่ใครจะมาเที่ยวชมมาร่วมทำบุญได้นะครับ
มาทำบุญกันเด้อมูลนิธิสงเคราะห์สัตว์พิการบางเลนเนี่ยกำลังก่อสร้างใช้งบอีกเยอะเลย น้องเป๊ปซี่อยู่ที่มูลนิธิด้วยแต่น้องเป๊ปซี่เป็นหมาที่น่ารักที่สุดในโลกเลยใช่ไหมลูก อายุเท่าไหร่เอ่ย
ว่าน้องป๊อปปี้นี่นะ5 ปีแล้ว
เป๊ปซี่อายุ5 ขวบ มาอุดหนุนกันได้นะ มาอุดหนุนที่มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์พิการหน่อยนะจ๊ะ เป๊ปซี่ อาชี นี่เป็นโซนแมวแล้วนะ มาทำบุญกันเร็วโซนแมวก็มีโซนหมาก็มีดูเนี่ยนอนน่ารักไหม ว้าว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 แดดร้อนมาก แดดร้อนมาก มูลนิธิมีคาเฟ่นะคะมีอาหารมีเครื่องดื่มด้วย
ไปเลย เย็กจีบเต็มมากเลย วันนี้ มูลนิธิสงเคราะห์สัตว์พิการมูลนิธิสงเคราะห์สัตว์พิการเรามากินข้าวทำบุญแล้วก็ล่องเรือกันด้วยสนุกสนานมาก มาเที่ยวกันเร็ว นี่ใช่ นี่กำลังจีบอยู่ มันใหญ่เลย
มันมาก พอแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาไปอีกรอบนึงก็พอแล้ว
ไม่อะไรเพราะอะไรอ่ะ
โอ้ย หนุกหนานหนุกหนาน ผมไม่ไหวแล้ว เอาไปอีกทีหนึ่งตรงนู้นแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว ตรงนู้นก็ไกลเหมือนกันนะน่ะแต่ก็ยังอยากจะไป
รอบนี้เรากลับแล้วค่ะหนูเอ็กเหนื่อยแล้ว <laughs> สองรอบแล้วค่ะ
ไอ้ที่กินไอ้ที่กินไปนี่คือหายหมดแล้ว
สองรอบแล้ว <laughs> มาได้กำไรชีวิตแล้วตอนนี้วันหนึ่ง
เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ยไปนู่นดีกว่าเว้ย
โอเค
พาเข้าต้นไม้ซะเลยนี่แน่
ว้าย ตายหาแล้ว เอา
เดี๋ยวถอยก่อนถอย
เอาถอยดิถอยดิ
ถอยก่อนถอย
ถอยถอย นี่ขณะที่ถีบเรือกันโอ้โหแม่ลูก
เหงื่อแตกครับตอนนี้ เหงื่อแตกเหงื่อแตน
ออกจากพงไม้ได้แล้วค่ะ
โอ้โห โอ้โห
อ้าว
โอ้โห ยิ่งกับเข้าฟิตเนสอีกตอนเนี้ย อ๋อถวายบุญเจ้าค่ะพระภูมิเทวาเจ้าที่เทวาเจ้าที่เก่าเจ้าที่เยี่ยมเจ้าสังหาร
อ่าไป ลูกสาวก็พามาเที่ยวจ้า
จ้า ลูกสาวโคตรเหนื่อยเลยจ้า ไขมันกระจายอะตอนเนี้ย
วันนี้มาที่ศูนย์นะเราก็ไปทำบุญมาเลี้ยงอาหารมา แล้วก็ วันนี้หนูเอ็กก็พาแม่พาหน่อยอีกสองคนแยกไปละ วันนี้ก็เลยมากินข้าวกันเสร็จก็เลยมาออกกำลังกาย
ดูสะพาน รักษาศีล
อันนู้นก็มีด้านหน้าเราก็จะมีสะพานวิวทิวทัศน์สวยงามรอบๆร่มรื่นร่มรื่นนะคะร่มรื่นมาก หนูเอ็กก็ถีบเรือ
มันมาก
คุณแม่ไม่ไหวแล้วค่ะ
คุณแม่นี่อุตส่าห์เพิ่งกินข้าวคุณแม่ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ
ยัง
ช่วยหัวเราะอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้
อายุน้อยแล้วค่ะอายุ 68อายุ68 แล้วค่ะ
ดู หน้าโอ้โหแบบว่าไขมันกระจายไขมันระเบิด ไขมันระเบิดระเบ้อ
มาเนี่ยดูที่วิวทิวทัศน์สวยเนี่ยเสียง
จะบอกว่ามาเลยถีบเรือไม่มีเก็บตังค์แค่มาทำบุญหยอดตู้ แล้วถีบเรือได้ตลอดเลยมากันเลย มาทำบุญนะมูลนิธิสงเคราะห์สัตว์พิการอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมทำบุญกันจ้า
มานะคะอิ่มด้วยสนุกด้วยได้ออกกำลังด้วยนะคะบ๊ายบาย
อาหารอร่อยเครื่องดื่มอร่อยมา
บ๊ายบา ยแล้วพบกันค่ะนะคะ